สวัสดีค่ะพี่พี่น้องๆพบกันอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้พบกันตอนค่ำๆพี่น้อง นั่งเบิ่งสามีตัดหญ้าเนาะจ้ะหลังจากเพิ่นเลิกงานมา หลังจากจัดตัดหญ้าเสร็จหมู่เจ้าก็สิพาลูกชายไปเล่นไอ้ หนองน้ำเนาะจ้ะที่เขาพากันเล่นว่ายน้ำกันพี่น้อง พ่อเพิ่นสิพาไป มื้อนี้มีลม นี่เด้ มีลม นี่พาเอมินมาเล่นน้ำ หลังจากตัดหญ้าเสร็จพี่น้องก็พากันมาเล่นน้ำแล้วจ้ะ พาลูกชายมา วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าหมู่เจี๊ยบมา ค่ำมาสายแล้ว6 โมง 6 โมงแลงครึ่งแล้วนะจ๊ะ คนก็เลยกลับบ้านมาแล้ว แล้วก็แดดกำลังดีน้ำบ่ฮ้อน ไม่ร้อนเกิน เอมินดีใจไหมลูกได้เล่นน้ำแล้วน่ะ เอมิน ตึงตึง
Emil, täällä. Mamma.
ไหนเล่นน้ำเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเอาพี่น้องได้เล่นน้ำ <laughs> ไหนสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีครับ หนูดีใจไหมลูก แล้วหนูดีใจไหมได้เล่นน้ำน่ะ คุณน่ะ เอาไม่ต้องให้แม่นะ อา พ่อมันสอนลูกเพิ่นว่ายน้ำมั้ง <laughs> เด็กๆเพิ่นพัด ไปซื้อไอศครีมขนมเนาะจ้ะเขามีขายน้ำอยู่พี่ ครบวงจร ห้องนมห้องน้ำก็อยู่ทางนี้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว คนกำลังเลิกมากพี่น้อง คุณน่ะ เพิ่นยัง เอ๊ะเมน
Tänne me.
Hei. Emi.
เร็วเร็ว อันนี้อย่างนะ วอลเลย์หาดทราย เด็กน้อย เขาว่าให้แบบว่าบางคนเขาก็มาเล่นน้ำแล้วพี่น้อง แล้วเขาก็มาเล่นวอลเลย์ วอลเลย์หาดทราย มาเร็ว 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 กลับบ้านเร็วเร็ว ดื้อหลายพี่น้อง จนพ่อเดี๋ยวอุ้มเอาแล้ว <laughs> ทางนั้นจะเป็นป่า ป่า มาห้างพี่น้อง แตงโมลูกใหญ่มาก โอ้โห เบิ่ง อันนี้ก็เอาตำแทนมะละกอได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ เนาะจ้ะ ถ้าว่าขาดแคลนมะละกอก็สามารถทดแทนได้อยู่ What do you want?
สิไปซื้อนมใหม่พี่น้อง พ่อเพิ่นซื้อนมยี่ห้ออีกอันหนึ่งมา บัดนี้ตุ่มขึ้นหน้า แล้วก็เพิ่นถ่ายแบบเหลวเนาะจ้ะ บ่ดี ก็เลยว่าสิมาเปลี่ยนใหม่ เอายี่ห้อเดิม นี่ แฟนเจี๊ยบเพิ่นซื้อยี่ห้อนี้ไปแล้วเพิ่นแพ้ ต้องกินยี่ห้อนี้ แล้วก็ยี่ห้อนี้ เอมินก็เป็น เอมินต้องกินยี่ห้อวัวเท่านั้น พี่น้องเบิ่งแม่ย่าเจี๊ยบซื้อแบล็คเบอร์รี่ หวานมาก กับราสเบอร์รี่พี่น้อง ที่มื้อนั้นที่เจี๊ยบแม่ย่าเราเก็บเลย แต่ว่าอันนั้นมันเป็นของป่า อันนี้เหมือนเขาปลูกไว้ หวานมาก หลังจากมาจากห้างเสร็จแล้วเอาของไปไว้บ้าน ฝากลูกไว้กับแม่ย่าแล้วจ้ะ แล้วก็มาเอากุญแจให้คนที่ นั่นแหละพี่น้อง เจี๊ยบกับแฟนมาเอากุญแจให้คนที่เขาสิย้ายมาอยู่ห้องนะจ๊ะ สิ้นเดือนนี้ แต่ว่าเขาส่งข้อความมาหาแฟนเจี๊ยบว่า เธอเอากุญแจมาให้ฉันก่อนได้บ่ เพราะว่าประมาณวันที่ 30 นี่แหละ เขาสิย้าย เริ่มย้ายของ แล้วก็อาจสิเข้าก่อนวันที่ 1 เนาะจ้ะ แฟนก็เลยว่าโอเคได้ หมู่เจี๊ยบก็เลยได้กลับมาเนาะจ้ะ มาเอากุญแจให้เพิ่น ตอนนี้แฟนก็กำลังถ่าเขาลงมาอยู่พี่น้อง แม็กก็มานำเลยเด้อยู่ข้างหลัง แม็กเพิ่นแนมพ่อเพิ่น เพิ่นก็คงสิคิดว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดอิหยังเนาะจ้ะ นั่นแหละพี่น้อง ก็คือ เจี๊ยบอยากถามความคิดเห็นเนาะจ้ะ คือเฮ็ดจั่งใดแบบสิให้ลูกชายแบบถืกกันกับน้องหมานะจ๊ะ ทำยังไงให้เด็กที่ว่าบ้านหลังใดที่เลี้ยงลูกนำ แล้วก็เลี้ยงน้องหมานำ ให้เขาถูกกัน ให้เขาเล่นนำกันนะจ๊ะ ก็คือแม็กกับเอมินนี่เขาบ่ถืกกันเลย ก็คือเหมือนเอมินน่ะ ก็คือเด็กน้อยเขาก็ต้องแบบอยากเล่นกับน้องหมา แบบเวลาเขาเห็นแม็กจั่งซี้เขาก็สิแล่นไปหา แบบไปจับไปบายจั่งซี้ แต่ว่าแม็กนั่นบ่ให้จับเลย เห็นเอมินแล่นมาหาปุ๊บ แม็กแล่นหนีเลย หรือบ่งั้นเขาสิเฮ็ดเสียงขู่ ขู่แต่ว่าบ่กัดเด้อจ้ะ แม็กจะไม่เคยกัดเอมินเลย แต่สิขู่แล้วก็แล่นหนี ต่างคนแบบ หยังนะ แม็กแล่นหนีไปหลบใต้โต๊ะ เอมินก็แล่นตาม บัดนี้ โอ้ย เจี๊ยบก็เลยแบบ จักว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้เพิ่นถืกกันเนาะจ้ะ สมัยเฮาเป็นเด็กน้อย เฮายังว่า เออ เฮาก็มักเล่นกับน้องหมาจั่งซี้ เล่นจับอุ้ม หมาก็ให้จับเล่นจั่งซี้ บัดแม็กนี่ โอ้ย บ่ให้เลย นอกจากว่าเจี๊ยบกับแฟนนี่ เออ โอเค เขาให้จับปกติ แม่ย่า พี่ชายของแฟน ผู้ใดก็ซ่าง แม็กก็ให้จับ แต่บัดนี้กับเอมินนี่ บ่ถูกกันเลย จนเจี๊ยบก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วบัดนี้ แฟนก็มีแต่บอกว่า เออ เดี๋ยวเขาโตขึ้นอีกนิดนึง แม็กอาจสิให้จับจั่งซี้นะ แบบตอนนี้แม็กเขาอาจสิคิดว่าน้องน่ะมาแย่งความรักจากเพิ่นไป แต่เจี๊ยบก็บ่ฮู้ว่าจะสิเฮ็ดจั่งใด เฮาก็พยายามแบบหาขนมหาหยังเพิ่นกิน แล้วก็ให้เอมินน่ะยื่นให้หมา เขาสิได้มีความคุ้นเคยกัน เขาก็กินปุ๊บเขาก็แล่นหนีคือเก่า เจี๊ยบก็จักสิเฮ็ดจั่งใด นั่นแหละพี่น้อง ก็เนาะ เขาก็ยังเด็กน้อย นั่นแหละ <sighs> นั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดมีความคิดเห็นแบบ มีวิธีการที่จะให้เขาอยู่นำกันที่แบบว่า แบบหยังนะ เป็นเพื่อนสนิทกันนะพี่น้อง สามารถคอมเมนต์บอกเจี๊ยบได้เนาะจ้ะ เจี๊ยบสิลองไปเฮ็ดเบิ่งว่าเขาสิเข้ากันได้บ่เนาะจ้ะ นั่นแหละพี่น้อง คลิปนี้มื้อนี้ก็ยาวเติบแหน่หน่อยหนึ่งเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยจ้า บ๊ายบาย